ฝันว่าขึ้นโรงพัก เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าแม้เรื่องราวต่างๆ อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่ท่านคาดเอาไว้นะครับ แต่ว่าท่านเองก็ไม่รู้สึกกดดันหรือเครียดอะไรมากนักนะครับ ท่านจะรู้สึกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ค่อนข้างนิ่งๆนะครับ และตัวเองก็สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ต่างๆเอาไว้ได้ในช่วงนี้นะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือใจเย็นนะครับ <laughs> แล้วก็อดทนกับเรื่องต่างๆไปก่อนนะครับ ยังไม่ใช่เวลาที่ท่านจะทำอะไรได้มากนักนะครับ หากทำอะไรบุ่มบามนะครับ หรือว่าใจร้อนจนเกินไปนะครับ อาจจะเกิดปัญหาตามมาในภายหลัง ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ดี ใบที่สองนะครับ ในช่วงนี้ท่านอาจจะพบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่อึดอัด และก็มีความกดดันค่อนข้างมากนะครับ อาจจะและจะก็อาจจะหมายถึงการแข่งขันในเรื่องงานค่อนข้างสูงนะครับ ให้ระวังในเรื่องของปัญหาข้อขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับ อาจจะโดนเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบนะครับ ทั้งเองนะครับ ตัวเองก็มีความสามารถนะครับ แต่ว่าก็อาจจะโดนคนอื่นข่มบ้างนะครับ ในระยะนี้นะครับ ท่านอาจจะรู้สึกใจร้อนมากกว่าปกติ ทำให้ง่ายกับการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ช่วงนี้ท่านก็ขอให้ควบคุมอารมณ์ของท่านให้มากนะครับ โดยรวมแล้วหากท่านขอความช่วยเหลืออะไรกับใครนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือเท่าไหร่ในระยะนี้ ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านจะมีความคิดที่อยากจะเดินไปข้างหน้านะครับกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆ หรือลู่ทางใหม่ๆ ให้กับชีวิตนะครับ ตัวท่านเองอาจจะมีการริเริ่มโครงการบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานของท่านนะครับ ในบางคนนะครับอาจจะมีความคิดที่อยากเริ่มงาน ในบางคนอาจจะอยากทำธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะครับ ได้เป็นเจ้านายตัวเองไม่อยากเป็นลูกน้องคนอื่นอีกต่อไปนะครับ ในเรื่องของความรัก ถ้าหากมีใครเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ก็ท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามายังไม่ตอบโจทย์ยังไม่ใช่นะครับกับความต้องการของท่านนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าท่านยังเป็นโสดก็มีแนวโน้มที่จะเป็นโสดต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับสิ่งต่างๆรอบตัวสถานการณ์ต่างๆของท่านนะครับยังน่าอึดอัดใจและไม่เป็นไปอย่างที่ท่านคาดไว้นะครับ และท่านก็จะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับกับปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะครับแต่ก็ยังตอนนี้ปัญหาก็ยังไม่สามารถหาวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ทางที่ดีก็ใจเย็นๆนะครับแล้วก็รอคอยจังหวะที่เหมาะสมไปก่อนระวังนะครับความมั่นใจหรือความเอาใจใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับก็จะทำให้คนรอบข้างเอื่อมระอาท่านได้นะครับในเรื่องของการงานอาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีสำหรับเรื่องงานใหม่นะครับท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำอยู่นะครับแต่ก็ยังต้องจำใจจำทน ไปก่อนนะครับเรื่องความรักนะครับถ้าไม่เลือกมากจนเกินไปก็ยังพอถือว่ามีโอกาสได้อยู่บ้างที่จะมีแฟนนะครับสำหรับคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับช่วงนี้อาจจะเริ่มรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆกับคนรักอย่างมากคนรักอาจจะทำตัวไม่ได้ดังใจท่านอาจจะหงุดหงิดไปบ้าง หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขเจ็ด หมายเลขสามและหมายเลขสี่ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งหมายเลขสามหมายเลขสี่และหมายเลขเจ็ด